คนนี้
พ่อหนูค่ะ
พ่อหนู
แล้วคนนี้อะคะนี่ใคร
พ่อหนูในเรื่องใช่ไหมคะ
ค่ะ
แม่หนู
หนูค่ะ
นะครับแล้วคนนั้นคนข้างหลังนี่ใคร เอาละเริ่มละ เวลาชีเขินชีจะเริ่มดึงผม นะครับสนุกครับน้องนาเดียเล่นเก่งมาก4
นะ
ขวบเองใช่ไหมคะ
เป็นเรื่องแรกของน้องนาเดียป่ะคะ
ใช่ค่ะ
4 ขวบแล้วก็เล่นตามบทแล้วก็ธรรมชาติจริงๆผมแบบ
ใช่ อืม นะ
นะฮะไม่เคยเจอ
4 ขวบเอง
แบบนี้มาก่อนเลย
อ้าว
ครับเก่งมากเลย
แล้วที่อยู่ที่บ้านนะพี่
ฮะโอ้ยนั้นยังฮะยังฮะยังฮะ
อ๋อ นะ
ก็ดีอาจจะคุยกับใครต่อไปเลยไหมฮะ
โอเค
เสียเวลาสื่อมวลชน
อ่ะถามน้องๆจาก AF บ้างดีกว่า
นะครับ
นะช่วงนี้ AF เขา
ครับ
มีทั้งตีน้องตีน้อง
กำลังซีซั่น7 อยู่
แล้วน้องชลวันครับ
อิช
ไกรทองครับไกรทอง
อยู่ดีๆไปเล่นเป็นไกรทอง เล่นเนี่ยดีแล้ว
ครับครับควบไปด้วยนะครับ
ครับครับ
ก็ผมรับบทชื่อตะวันนะครับ
ครับ
เป็นน้องชายของพี่แทนนะพี่แทนก็คือพี่เจ
ค่ะ
สังเกตได้ว่าหน้าตานี่จะคล้ายคลึงกัน ครับก็แล้วก็ พี่นิโคลผมก็เป็นเหมือนเป็นน้อง เขย ไอ้น้องเขยหรือน้องสะใภ้นะ
น้องสะใภ้ผู้หญิง
เรียกว่าอะไรนะ เป็น
พี่เขาเป็นพี่สะใภ้
เป็นพี่สะใภ้นะเป็นพี่สะใภ้ของตะวันนั่นเอง
ยังไง แกเล็งเมียพี่อยู่เหรอ แกเล็งเมียพี่อยู่ใช่ไหม
อันนี้เรื่องอะไรนะคะเริ่มงง
อ๋อเลยนี่บ้านสร้างสุขนะครับต้องสนุก
ใช่ครับใช่เป็นมุก
รับญาติกันไม่ถูก
ครับ <laughs> ใช่ก็รับบทเป็นตะวันก็ในบทนี่ก็คือเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่แบบว่าเพิ่งเรียนจบเลยจบจากนันทนาการนะครับก็ยังหางานไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็เลยมาชวน
ครับ
พี่แทนเนี่ยมาเปิดบริษัทด้วยกันผมก็เลยจะได้ไม่ต้องไปหางานที่ไหนก็เลยทำที่นี่เลยครับใช่
อ๋อนี่ร่วมกันสร้างสุขกับพี่ชายด้วยน้องอิดนะครับอิดนะฮะอีกหนึ่งศิลปินจาก AF ที่มาร่วมงานกัน
ครับของตัวอิดจะเป็นแขกรับเชิญตอนหนึ่งนะครับกับตอนที่มีชื่อว่าใจยังสู้นะครับก็คือ
เขามีชื่อตอนแล้วค่ะ
แน่นอนครับเราต้องประกาศกล้าวให้โลกรู้ครับ
เขามีชื่อตอน
ข้อมูลแน่นข้อมูลแน่นครับ
พี่เต๋าได้ไง
ติดตามกัน
พี่เต๋าโดนบีบไปแล้วอ่ะ
นี่มีชื่อตอนแต่พี่ยังไม่มีชื่อตัวแสดงของพี่เลยพี่
นะ
คือโทษนะฮะผมเพิ่งตื่นมาตอน6 โมงเนี่ยเขาบอกว่าให้รีบมา
ของผมติดต่อมา 25 ชั่วโมงที่แล้วอะครับ
ผมบอกจริงเหรอพี่ มาก่อนมาก่อนเดี๋ยวพี่บอก พอมาถึงเขาบอกผมว่าเต๋าพี่คิดว่า พี่นึกได้แล้วพี่จะบอก บอกครับพี่
ของอีกพอดีพี่กุ้งคนนึกได้ครับเจอกันข้างหน้าตรงก่อนทางเข้าตึกพี่บอกน้องๆใครถามบอกใจยังสู้ใจยังสู้นะ
อ๋อ
อิดโอเคอิดเลยสบายใจแล้วตอนนี้อิดคือใจยังสู้นะครับก็คือได้ยินว่า character จะเป็นคล้ายๆกับนักกีฬาบาสเกตบอลที่ประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็เหมือนสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไปก็เลยทางคุณแม่ก็เลยจะพามาที่บริษัทสร้างสุขเพื่อที่ว่าจะปรึกษาซิว่าจะทำยังไงให้ตัวอิดเองเนี่ยสามารถที่จะมีกำลังใจกลับมาใช้ชีวิตได้
สรุปแล้วทุกข์กว่าเดิมครับ
อะไรอย่างนั้นครับ
นะครับ มาทางด้านของนักร้องศิลปินบ้างที่มาร่วมงานนะฮะจาก RS น้องเชนนะครับจาก Nice to Meet You นะครับผม
ครับผม
ครับก็สำหรับของเชนนะฮะก็
มีชื่อเรื่องยังคะมีชื่อเรื่องไหม
เรื่องนี้ มีครับมีครับ
อุ้ยมีแล้วด้วยอ่ะ
<laughs> ของผมชื่อตอนว่าสุขที่เสียสละครับผม
สุขที่เสียสละ
ครับ ใช่แล้วก็คือละครซิทคอมที่ถือว่าเป็นผลงานละครครั้งแรกของเชนเลยเพราะว่าร้องเพลงมาตลอด 3-4 ปีครับเพิ่งได้เล่นครั้งแรกนะครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะฮะก็สำหรับตอนของเชนเนี่ยก็คือคุณพ่อของเชนเนี่ยต้อง ไปทำงานที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งเชนคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เศร้ามากเป็นเรื่องที่มีผลต่อชีวิตเชนมากก็เลยไปปรึกษาบริษัทพี่เจฮะ
ทำไมผมกับนิโคเพิ่งรู้วันเนี้ย ตอนอะไร
ไม่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
เหรอ
นะ
ผมรู้แต่ตอนคุณหนุ่มสละโสดอย่างเดียว
ครับผม
อ๋อ
ครับครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันนะฮะ
ครับก็เลยไปปรึกใช่ก็เลยไปปรึกษาให้เขาช่วยครับแต่ว่าคือตอนจบเนี่ยก็คือจะบอกว่าเปลี่ยนมุมมองต้องลองติดตามดู
อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกสิครับเดี๋ยวไม่หนุกครับ
เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนมุมมองต้องลองติดตามดูครับผม
อ๋อครับ
นะ
น้องชื่ออะไรนะครับ
น้องเชนครับโอเค
อ๋อเชนครับ
แสดงว่าเรื่องนี้มีเซอร์ไพรส์เยอะ
เยอะฮะ
เซอร์ไพรส์ทั้งคนดูแล้วก็เซอร์ไพรส์ทั้งนักแสดง
แต่แขกแต่สังเกตว่าแขกรับเชิญผู้ชายเยอะมากเลยนะขอผู้หญิงบ้างได้ไหมฮะ
แสดงด้วย ได้ค่ะได้ค่ะ
เอออ่ะคุย
คุณเอ
ส่งไปถามน้องเบลบ้างค่ะ
น้องเบลครับน้องเบล
ค่ะ ก็ตอนนี้มากับแบงค์นะคะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่กุ้ง
ทำไม ต้องมากับแบงค์ด้วยล่ะคะ
เขาเคยเล่นซิทคอมด้วยกัน
อ๋
ใน
อ่าใช่
อ
ทีวีใช่ไหมครับ
อันนี้ต้องถามพี่กุ้งเหมือนกันนะคะว่าเล่นตอนอะไร
อ้าว
พี่กุ้ง
ยังไม่รู้เหมือนกัน
แล้วไม่เอากิฟซี่มาด้วยครับ
โอ้ยพี่เจอ่ะ
พี่เจครับ
พี่เจ request
ครับ
พี่เจ
ขอโทษครับ
มีอะไรไม่ถามหาพี่เจครับ
อ๋อมากับน้องไงฮะคือครั้งนี้ผมรู้สึกแปลกกับนิโคเมื่อกี้แอบคุยอยู่ว่าเป็นบริษัทสร้างสุขจริงๆเพราะว่า
อ๋อ
ครับ
ดูแล้วทั้งค่ายทั้ง RS Grammy ค่ายเครือข่ายโทรศัพท์2ค่ายประกัน2ตัวผมงงไปหมดแล้วครับ
AF อ่า
แต่ว่าเราก็จะให้ทุกคนมีความสุขกับบริษัทสร้างสุขนะครับนะฮะอย่าลืมมาชวนกิฟซี่มาด้วยนะครับ
อ่า นะครับ
ถามพี่ปิ่นก่อนไหมคะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ได้กล้องเขาต้องติด
น้องเล่นเป็นตัวอะไรนะคะ
ค่ะยังไม่ทราบเลยค่ะยังไม่ทราบเลย
ยังไม่รู้ใช่ไหมฮะ นี่คนนี้
เดี๋ยวไปดูกัน
เล่นด้วยค่ะคุณหนุ่มไม่ต้องถามค่ะไม่ยังไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรค่ะ
ต่อไป อ่ะ โอเคอันนี้น้องปุ้ย
เออ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ปุ้ย ว่าไงครับปุ้ยนี่แสดงเป็นอะไรยังไงครับผม
ชื่อทอมมั้งครับในเรื่อง
ชื่อทอมในเรื่องอ่าฮะ
ครับ
ครับหน้าตาคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
หน้าตาคุณไม่ตลกเลย ทอมนี่มีบทบาทมีความสำคัญยังไงในเรื่องบ้างสร้างสุขยังไงให้กับคุณผู้ชมบ้าง
เอาจริงๆนะฮะ
เอาเล่นๆครับ
ผมรู้แค่ว่าผมชื่อทอม เป็นพนักงานบริษัท
เอาเหรอ
TQM ครับ
นี่คุณนี่คุยกับฮีโร่ดีกว่า
อ่า
คนนี้จริงเป็นชายทั้งแท่งแต่ต้องมาเล่นเป็นเนี่ยคุณใช่ไหมคุณหนุ่มสัมภาษณ์คุณหนุ่มสัมภาษณ์หน่อยต้องมาเล่นเป็นกระเทย
โอเคโอเค ฮีโร่ฮีโร่
ฮีโร่จัดหน่อยจัดหน่อย
ฮีโร่นี่เป็นลูกครึ่ง ประเทศอะไรครับ
ประเทศญี่ปุ่นไต้หวันครับ
นี่เรื่องจริงใช่ไหมครับ
คือไม่ใช่คนไทยนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่ครับ
ไม่ใช่
แต่พูดไทยชัดมากนะครับ
ครับแต่ได้มาเล่นบทนี้ก็ถือว่ายากมากครับ
ยังไม่ได้ถามเลย เอาเป็นขั้นตอนสิ
ตอบก่อน
ประเทศไทยเรามีประเพณีนะ อ่ะได้รับบทนี่คือได้รับบทแบบนะฮะ
ครับ บริษัทสร้างสุขนะครับในบทก็คือจะเล่นเป็นจีจี้นะครับผมเป็นเพื่อนบ้านของพี่แทน
ตอบธีมเป็นแบบเล่นเป็นจีจี้จีจี้นี่คือใครคะ
จีจี้จีจี้นะคะ
เดี๋ยวลองเล่นให้ดูสักฉากหนึ่ง
จีจี้เล่นเป็นใครคะ
อ๋อจีจี้เหรอคะ
อ่ะ 3 2 1
จีจี้นะคะจีจี้เป็นเพื่อนบ้านของพี่แทนและพี่พิมพ์นะคะที่บ้านติดกันนะคะ
อ๋อ
ก็คือว่าจีจี้นะคะ
เฮ้ยไปอยู่กับพี่เจมส์เรืองศักดิ์ไป กินนารีสีรุ้ง
เออใช่ใช่ใช่ ไปดู
ครับก็ในเรื่อง
เฮ้ยทำไมคัดขนาดเนี้ย
ค่ะในเรื่องนะคะก็คือว่า มี